สวัสดีวันนี้มาเที่ยวเซโนนะครับ สะหวันนะเขต แถบนี้ไม่ค่อยมีภูเขานะครับ เป็นที่ราบของประเทศลาวนะ ส่วนใหญ่ก็ มองไปทางทิศทางใดก็เจอแต่ทุ่งนา ซึ่งจะเป็นนาปี ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า อาศัยน้ำจากฝนนะครับ อาศัยน้ำจากธรรมชาติ นี่เขาทำ ปลูกก้าไว้ดำนะครับ เป็นแปลงๆเป็น พอโตอีกหน่อยน้ำฝนตกจงเยอะไถเนี่ย ตอนนี้ เรามาดู รถไถ จากประเทศลาวนะครับ โอ้โหเสียง ไม่รู้ว่าเครื่องจีนหรือเครื่องไทย นี่น่าจะไถ แปลงเล็กๆอย่างนี้ น่าจะไว้หวานนะไว้ดำ อาจจะหวานไว้ หวานเป็นนาดำนะครับ เนี่ยแบบ ตอนเนี้ย พอฝนตกเยอะๆต้นโตอีกหน่อยก็ดึง ไปปักดำ นะครับ โน่น ลงไปแปลงโน้นแล้วนะครับ ไถงานกันอย่างขยันขันแข็ง สระน้ำเล็กๆตอนนี้มีน้ำขังช่วงหน้าแล้งน่าจะไม่มีน้ำสักหยดนะครับแต่ตอนนี้น้ำมาขังเต็มแล้ว นะครับใส มองไม่เห็นตัวปลาเนื่องจากไม่มีปลา แม้แต่ตัวเดียว นะครับ นี่คนสปป.ลาวชอบกินไผ่นะครับเขาปลูกไว้กินเองเลย นี่น่าจะเป็นไผ่ ปลาไผ่หย่อมๆ
มากินข้าวจ้า
นะครับ
เสร็จแล้วเร็วๆ
นี่คือ
กลัวฝนตกรีบมา
บริเวณ หมู่บ้านนะครับ ของชาวลาวในชนบท ตรงนี้ก็เรียกบ้าน หนองเป็ดนะครับ ออกจากเซโนมาประมาณ10 กว่าโล นะครับ บรรยากาศก็โอเค ใช้ได้ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ